วัฒนธรรมประเพณีของชาวอีสานมีอารยธรรมมาตั้งแต่สมัยโบราณ ประเพณีงานบุญบั้งไฟ ซึ่งจัดขึ้นในเดือน 6 ก็เป็นอีกหนึ่งประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างช้านาน และสิ่งที่จะพบเห็นอยู่ในงานบุญบั้งไฟ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ควายจ่า บุคคลที่ทาตัวด้วยสีดำ ห้อยกระดิ่งใหญ่ สวมเขาสี่เขา ทำท่าทางน่ากลัว คอยวิ่งไล่ชนคนนั้นคนนี้ ซึ่งการที่จะมาเป็นควายจ่าได้นั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียว ต้องเป็นทายาทตระกูลที่เคยเป็นควายจ่าเท่านั้น รวมถึงพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านจะจัดขึ้นเพื่อบวชควายจ่าและบริวารของควาย ซึ่งประเพณีการบวชควายจ่านั้น นับวันจะลดน้อยถอยลงไป เหมือนกับวัฒนธรรมอื่นๆ ที่ปัจจุบันนี้ค่อยๆเลือนหายไปจากสังคมไทย แต่ที่หมู่บ้านแมดตำบลเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ด ยังคงสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันโบราณนี้ ซึ่งหากจะหาชมประเพณีการบวชควายจ่า คงจะมีแต่ที่นี่ที่ยังคงเหลืออยู่เพียงที่เดียว
ผมเกิดมาเห็นโลด คันเอาบุญบั้งไฟเห็นโลดเอาน้อยเอาใหญ่ก็ตามต้องมีตัวนี้ก่อนจังเอาบุญบั้งไฟได้ นั่นแหละมันต้องมีอย่างซี่ เพราะว่ามีบุญบั้งไฟต้องมีควายจ่าควายห่า คนเดินควายห่านะครับ
พิธีกรรมนี้ถือว่าเป็นรากเหง้าของสังคมเกษตร สังคมการทำนา ซึ่งต้องใช้ควายและไถเป็นเครื่องมือ ซึ่งตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์ พบว่าพิธีกรรมนี้มีมานานแล้วประมาณ 2,500 ถึง 3,000 ปี และเป็นวัฒนธรรมของมนุษย์ในยุคที่มีการถลุงโลหะ ทองแดง สำริด และเหล็กได้แล้ว ในการประกอบพิธีจะมีสัญลักษณ์ต่างๆให้เห็นมากมาย เช่น การแต่งกายและอุปกรณ์ในการทำพิธี
กำลังสิเริ่มต้นพิธีบวชควายก็ต้องมีการบอกเราเพิ่นสะก่อนค่ะบอกเราก็สิมีทายาทของเพิ่นบรรพบุรุษที่สืบทอดกันมาลูกหลานสืบทอดกันมานี่
ประเพณีรู้สึกว่าดีหลายครับมันเป็นอย่างมันสามารถตุ่มคน หลายๆตำบลหลายๆหมู่บ้านเข้ามาเบิงคนก็สามารถเห็นกันเชื่อมโยงกัน
การบวชควายจ่ายังเป็นพิธีกรรมที่เชื่อมโยงความสัมพันธ์ของคนในชุมชน ชุมชนต่อชุมชน เป็นการยึดเหนี่ยวโครงสร้างของสังคมให้สามารถอยู่ร่วมกันได้โดยเฉพาะในหลักเกษตรกรรม เมื่อบวชเสร็จควายจ่าจะถูกลงเป็นสีดำทั้งตัวและมีเขาสี่เขาจากนั้นจะมีการแห่แหนไปตามจุดต่างๆในหมู่บ้านเพื่อความเป็นสิริมงคลตามความเชื่อและพิธีบวชควายจ่าเป็นจุดเริ่มต้นของวิถีชีวิตเกษตรกรก่อนประเพณีบุญบั้งไฟที่เป็นการส่งสัญญาณการบูชาถึงผีฟ้าผีแถนให้ช่วยดลบันดาลให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลและการทำพิธีดังกล่าวมักจะทำควบคู่กับประเพณีบุญบั้งไฟ
ที่เราเห็นอยู่นี่คือพิธีกรรมบวชควายจ่าครับพิธีกรรมบวชควายจ่านี่สิแฝงอยู่กับประเพณีบุญบั้งไฟในฮีต12แถวโศกบ้านนี่มี3บ้านคือบ้านเขืองบ้านแมดบ้านดอนแดงครับ คำว่าจานี่ คือเอาน้ำของพญายจาผิวครับเอาน้ำของพญายจาผิวซึ่งเป็นควายคนแรกครับ อยู่บ้านดอนแดง
เริ่มแรกพิธีชาวบ้านจะแห่เครื่องเซ่นไหว้และอุปกรณ์เครื่องนุ่งห่มที่ใช้ในการแต่งตัวของควายจ่ารวมถึงบั้งไฟเสี่ยงทายมาที่ศาลพระภูมิเจ้าปู่พญาหลวงเฒ่าเจ้าหงแดงของหมู่บ้านชาวบ้านจะพากันฟ้อนรำตามจังหวะกลองและฉาบที่ตีอย่างเร้าใจ และจะมีชาวบ้านจำนวนมากมาร่วมพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์เมื่อมาถึงศาลพระภูมิเจ้าปู่ขบวนก็จะแห่วน3 รอบ แล้วจะทำพิธีเสี่ยงทายหาคนมาเป็นควายจ่า โดยทั้งหมดจะนำอุปกรณ์ที่แห่มาวางรวมกันไว้ด้านหน้าของศาลพระภูมิเจ้าปู่เพื่อทำพิธีบวชควาย
เป็นแมนค่ะของมื้อนี้เป็นอุปกรณ์ของเพิ่นคือเมื่อก่อนนี่ค่ะ พิธีนี่คือเพิ่นเป็นเจ้าเมืองเนาะค่ะเพิ่นเป็นเจ้าเมืองจังกองจังซี่ค่ะเกิดพิธีเกิดเหตุอีหยังเพิ่นก็ต้องลั่นกองเพื่อที่สิบอกให้ชาวบ้านรู้ว่ามีภัย ต้องลั่นกองนี่คือกองบอกสัญลักษณ์ค่ะแล้วพวกนี้ก็คืออาวุธของเพิ่นที่เพิ่นจะต้องใช้ แล้วเพิ่นก็สิมีสัตว์คู่กายของเพิ่นคือม้า ที่เพิ่นจะต้องควบเพื่อที่จะออกศึก
หาลาบได้ครับ แม่รถจันเลย
กล้วยอยู่ทางนี้ไปไสวะ พ่นพ่น พ่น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  พี่พี่ ทั้งพี่ทั้งพี่
นักตันหนึ่งเนี่ย นี่แหละครับโอ้พอแล้วจะไม่ไง พอแล้วพอแล้ว ได้ขอขมาลาโทษหลวงปู่พ่อเจ้าห้องแดงแล้ว
ก่อนพิธีต่างๆจะเริ่มขึ้นจะต้องมีการบอกเล่าเจ้าที่เจ้าทางเจ้าของศาลพระภูมิโดยจะมีขจ้ำประจำหมู่บ้านเป็นผู้สื่อสารกับเจ้าที่เพื่อขออนุญาตให้มีการบวชควายเพื่อใช้ในงานประเพณีงานบุญบั้งไฟ หลังจากนั้นก็จะเลือกผู้ที่จะทำหน้าที่เป็นควายจ่ามาทำการบวชตามพิธีโบราณที่สืบทอดกันมาอย่างช้านาน
คนที่แสดงเป็นสืบทอดมาตะวันพาบุรุษเด้ จากพ่อจากแม่จากลูกจากหลานมาสืบทอดมาเล่นคนในตระกูลนั้นมัน ในครอบครัวนั้นแต่ว่าก็ประกอบหลายครอบครัวเช่นอย่างควายจ่านี่ต้องเป็นคนดึกดำบรรพ์สืบทอดมาเด้ บ่แม่นว่าสิจับเอาเป็นโลดเด้ บ่แม่นสิจับเอาเป็นโลดมัน
เมื่อทำพิธีบวชแล้วควายจ่าต้องทาตัวด้วยสีดำสนิทให้เสมือนควายจริงๆและจะมีกระดิ่งสายแดงขนาดใหญ่ห้อยไว้ และมีปลัดขิกห้อยไว้ด้านหน้าโดยควายจ่าจะมีผู้ควบคุมและบริวารมากมายผู้ที่ทำหน้าที่เป็นควายจ่าและบริวารจะต้องแต่งตัวและร่วมแห่ในงานบุญบั้งไฟถึง3วัน
อยู่3มื้อเล่นเซิงบ้านเซิงเมียงยงสันเพิ่นว่าคันบ่เล่นผีบ้านบ่เฮี้ยงวันน่ะท่ะ เล่นม่วนคือเพิ่นมักบั้งไฟ
สำหรับเยาวชนรุ่นใหม่น้อยคนนักที่จะเห็นและได้สัมผัสกับพิธีกรรมโบราณนี้
ปีใดควายจ่าบ่มาเซิงบ้านเมืองเฮากับบ่อุ่น หันปีใดควายจ่ามาเซิงแล้วเศร้าเมืองบ้านก็อุ่นใจมีความดีใจถ้ามีควายตัวนี้แล้วคือลายดอกผักแวนฟันเหือไว้แห่เหลือหลายทามาเขาไว้หลายบ้านทั่วเมืองคนเห็นกันหลายล้นต่อบ้าน เด็กน้อยเห็นกันหูจักกันย้อนควายจ่า ครับย้อนควายจ่า ไทยเมืองร้อยเอ็ดก็ออกมาเบิงไทยทั้งนั้นทั้งนี้ก็ออกมาเบิงสืบสายพี่น้องข้าวหากันย้อนควายจ่าครับ
พิธีกรรมโบราณนี้เป็นพิธีกรรมที่ยังหลงเหลืออยู่น้อยมาก ของบางอย่างที่ใช้มาตั้งแต่สมัยโบราณเช่นกระเบียนที่คนอีสานสมัยโบราณใช้ใส่อาหารกินทุกวันทุกวันยังเลือนหายไป แต่พิธีกรรมนี้มีเพียงปีละ1ครั้งแต่ยังคงมีคนสืบทอดอยู่แสดงให้เห็นถึงความรักสามัคคีของชาวบ้านคุณค่าของพิธีกรรมที่แฝงถึงอุบายธรรมให้พี่น้องชาวนาได้มีศรัทธาและกำลังแรงใจก่อนที่จะลงมือทำนาในช่วงฤดูทำนานี้